ลูกนกฟลามิงโกที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่นั้น ไม่ได้มีสีชมพูสวยงามเหมือนที่เราเห็นเลย แล้วทำไมฟลามิงโกตัวโตถึงมีสีชมพูสดใสขนาดนั้นล่ะ คำตอบอยู่ที่อาหารที่พวกมันกินนั่นเอง ฟลามิงโกชอบกินสาหร่ายและกุ้งเล็กๆ ที่มีสารสีชื่อว่าแคโรทีนอยด์อยู่เป็นจำนวนมาก สารตัวนี้เป็นสารเดียวกับที่ทำให้แครอทมีสีส้ม และมะเขือเทศมีสีแดง เมื่อฟลามิงโกกินอาหารเหล่านี้เข้าไป ตับของพวกมันจะสลายแคโรทีนอยด์และส่งสารสีไปสะสมที่ขนและผิวหนัง ยิ่งกินอาหารที่มีแคโรทีนอยด์มากเท่าไหร่ สีชมพูก็จะยิ่งเข้มขึ้นเท่านั้น การวิจัยพบว่าฟลามิงโกที่มีสีชมพูสดใส มักจะมีสุขภาพที่ดีกว่า และได้รับความสนใจจากคู่ครองมากกว่าด้วย นั่นเป็นเพราะสีที่สดใส แสดงให้เห็นว่าพวกมันหาอาหารที่มีคุณภาพได้ดีและแข็งแรง ในสวนสัตว์ เจ้าหน้าที่จึงต้องเสริมแคโรทีนอยด์ในอาหารของฟลามิงโกเพื่อรักษาสีชมพูสวยงามของพวกมันไว้ ถ้าไม่ได้รับสารนี้เพียงพอ ฟลามิงโกก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีเทาอ่อนลงไปเรื่อยๆ หากคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ